ช่วงกุมภามีนานะครับ เราจะเจอปัญหาใบอ่อนแตกลูกร่วงนะครับ ตอนนี้ธันวานะครับผม ผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าทุกคนนะครับ ถ้าใครดอกออกแล้วนะครับ แต่ใบยังน้อยอยู่ก็ก่อนที่ดอกจะบานนะครับทำใบหนึ่งชุด ให้ต้นนะครับมีใบเยอะที่สุดนะครับ อันนี้สวนลูกค้าลุงฮันนะครับ ลุงฮันทำใบมาได้ดีมากเลยนะครับ ในลักษณะต้นที่ใบเยอะนะครับ ขนาดเนี้ยผมบอกเลยว่าใบอ่อนแทบไม่แตกเลยนะครับ โอกาสแตกมีไหมมีแต่แค่นิดเดียวนะครับทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่าใบแก่นะครับ ใบเก่าเขาเนี่ยใบรุ่นพี่ ผมจะเรียกใบชุดพวกนี้ว่าใบรุ่นพี่นะครับ มันจะสามารถคือมีแรงดูดน้ำดูดอะไรต่างๆ นานาอาหารนะครับ ได้เยอะมาก ก็จะเกิดเขาเรียกการข่มนะครับ ระหว่างใบนะครับ การข่มระหว่างใบเก่ากับใบใหม่นะครับ ใบรุ่นพี่กับใบรุ่นน้อง โอกาสแตกมาเนี่ยน้อยจนถึงไม่แตกนะครับ ถ้าจะแตกอ่ะผมจะให้ดูนะครับ ถ้าจะแตกมาเนี่ยก็จะออกมาในลักษณะแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมปรับภาพให้ชัดนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใบอ่อนจะแตกก็จะแตกมาแค่นี้นะครับ แล้วไปต่อช้ามากนะครับ ไปต่อยากนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยขยายนะครับ จังหวะอย่างนั้นเราค่อยคุมหรือกดนะครับ กดใบอ่อนได้นะครับ แต่ว่าหลักๆเลยนะครับ เนื้อหาของการที่จะไม่เจอใบอ่อนแตกลูกร่วงนะครับ ระยะทำใบคนชาวสวนโดยส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยคือเขาเรียกว่าลดลดลดยาลดลดจำนวนเงินนะครับ ลดจำนวนเงิน ลดยาลดการใช้นะครับ เพราะว่าคิดว่าเอ้ยใบยังไงเดี๋ยวมันก็ออกแล้ว จะได้ไม่ต้องเปลืองมาก แต่จริงๆเปล่านะครับ ถ้าลดไปมากเนี่ย มันก็จะทำรุ่นใบไม่ค่อยจะทันนะครับ หรือไม่ก็บางคนก็ทำใบไปแล้วนะครับ รุ่นแรกไปแล้วแต่ว่าเอาแมลงไม่อยู่ เพี้ยไฟลงจักจั่นฝอยลง คุมไม่อยู่พ่นไอ้ไอ้คำว่าคุมไม่อยู่เนี่ยคือหนึ่งนะครับ คุมไม่อยู่จริงๆ เพราะว่าไม่ได้ฉีดนะครับ หรือฉีดไปที่สองคือฉีดเหมือนกัน แต่คุมไม่อยู่คือยามันอ่อนไปฤทธิ์ยาเช่นอบา หนึ่งจุดแปด เนี่ยอาจจะอ่อนไป หรือใช้ไซเปอร์เมทรินนะครับ หรือยาโปรพิโนฟอสหรือยาอะไรที่เป็นรุ่นรุ่นเก่าๆแล้วนะครับ แมลงอาจจะมีการต้านทาน อันนี้คือใช้ยาไปแล้วเอาแมลงไม่อยู่นะครับ <coughs> กับสามนะครับที่จะเจอคือใบเป็นโรคนะครับ ใบเป็นโรคมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมลองหาใบเป็นโรคให้ดูหน่อยนะครับใบเป็นโรคเกินไปนะครับอ่ะหาไม่เจอเดินไม่เจอนะครับ แต่ให้ดูไว้นะครับ ถ้าสมมุติตรงใบพวกนี้ครับ มีของจุดสาหร่ายเยอะนะครับ หรือใบเหี่ยวใบย่นเพราะเพี้ยไฟไปดูดเยอะนะครับ ปลายใบไหม้ขอบใบไหม้ใบจุดสาหร่าย ราสนิมราดำ มาลงเยอะ โอกาสแตกใบอ่อนลูกร่วงก็จะเยอะนะครับ เพราะงั้นเคสใบอ่อนแตกลูกร่วงนะครับ จะเจอเนี่ยไม่ใช่ทุกสวน แต่ว่าสวนใดก็ตามดูแลใบดีคือใบเยอะ ใบสะอาด อย่างน้อยไม่ต้องไปสะอาดให้มันหมดจดนะ เพราะเราไม่ได้ทำ perfect นะครับ อย่างน้อยขอให้สะอาด นะครับ อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สะอาด เมื่อกี้เราเดินมาเราเห็นไหมว่ามันมีใบย่นบ้างใบอะไรบ้างนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้จะ perfect ขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ต้องการให้มันวิเศษวิโสขนาดนั้น แต่ว่า เนื้อหาประเด็นก็คือว่าถ้าต้นอย่างเงี้ย โอกาสแตกใบอ่อนแตกลูกร่วงเนี่ยนะครับ น้อยมากจนถึงไม่มีเลย นะครับ ไปต่อได้เรื่อยๆเลย อันนี้ให้ดูไว้นะครับ ฝากฝากไว้ ให้พี่น้องชาวสวนนะครับ ได้เป็น case study นะครับผม